เริ่มใหม่นะพี่ปูนะ <laughs> พี่ปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนเวลาพี่ปูสักครู่หนึ่งนะคะก่อนทานข้าวเนาะ
อ่า ได้ค่ะได้ค่ะ
ก่อนอื่นชมเชยก่อนช่วงนี้เปิดบัญชีเก่งขึ้นแล้วนะคะคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็รวดเร็วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คราวที่แล้วเรา one on หมี one on one กับพี่ปูเราคุยกันเรื่องการปรับปรุงข้อมูลลูกค้า
อ่า
นะคะ
ค่ะ
ก็คือเวลาที่พี่ปูทำรายการลูกค้าอย่างเช่นเปิดบัญชีมันจะมีการอัปเดตข้อมูลลูกค้าก่อนเนาะแต่ทีเนี้ยประเด็นบางครั้งเดี๋ยวนี้เครื่องมันเสีย
ใช่ อ่า
ถ้าสมมติมันไม่สามารถพิมพ์เอกสารออกมาได้จริงๆ
ค่ะ
ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเครื่องแล้วหรือว่า restart เครื่องใหม่แล้วก็ยังไม่ปริ้น
อ่า
ก็ให้พี่ปูเรียก RMLB แล้วก็ขอสำเนาบัตรประชาชนลูกค้าแล้วให้เขาเซ็นรับรองแล้วก็ส่ง
สำเนาบัตรประชาชนให้ลูกค้าเซ็น
BOC นะคะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้เราจะ one on one กันเรื่องการถอนเงิน มอบฉันทะ
มอบฉันทะ
อันนี้พี่ปูเข้าใจว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือเวลาลูกค้ามามอบฉันทะมาเนาะก็คือเงื่อนไขก็คือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยยอดตั้งแต่100,000 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นนิติบุคคลอ่ะตั้งแต่500,000
อือหือ
บาทขึ้นไป
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะก็เงื่อนไขบัญชีก็บัญชีพวกออมทรัพย์ฝากประจำ3
แล้วก็ยังไงต่ออือหือ
เดือน6 เดือน12 เดือน24 เดือน36 เดือนแล้วก็เงินฝากประจำพิเศษเนาะผู้ที่ทำหน้าที่
ค่ะ
callback เนี่ยก็คือจะเป็น BM กับหมีก็คือ ABM นะคะ
ค่ะก็คือผู้อนุมัติอือหือ
ใช่ เงื่อนไขในการ callback เนี่ยก็คือให้เจ้าหน้าที่อย่าง ABM อ่ะ ABM เป็นคนโทร เพื่อยืนยันตัวตนของผู้มอบฉันทะแล้วก็ยืนยันว่าการมอบฉันทะเบิกถอนเนี่ยเป็นก็คือเป็นบุคคลเนี้ยว่า ตามวัตถุประสงค์ของผู้ลงนามมอบฉันทะจริง ก็คือตรวจสอบย้อนไป
ตรวจสอบ เหตุผลที่เขามอบฉันทะมาว่าเขาทำอะไรอือหือ
ใช่ ค่ะ ค่ะก็คือหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยเราก็เปิด Open Section ดู
ต้องดูในเครื่องเท่านั้นอือหือ
ใช่ดูในระบบเท่านั้นในเครื่องเท่านั้นนะคะห้ามสอบถามจากผู้รับมอบฉันทะเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ
ก็คือหลักฐานในการ call back เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องโทรติดต่อลูกค้าระบุในใบถอนด้านหลังอะค่ะว่าโทร ได้รับการยืนยันจากเจ้าของบัญชีแล้วหมายเลขโทรศัพท์อะไรนะคะวันที่เท่าไหร่แล้วก็พร้อมลงนามรับรองค่ะ
ค่ะ
เนาะผู้อนุมัติรายการเนี่ยกรณีเกินวงเงินก็คือผู้อนุมัติรายการต้องเป็นคนคนเดียวกับเจ้าหน้าที่ผู้โทร
ค่ะ
นะคะก็คือเหมือนพี่หมี
ค่ะ
ABM
อืม
โทรด้วยแล้วก็อนุมัติรายการด้วยคนเดียวกันนะห้ามเปลี่ยนเนาะ
อ่า อ่าค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือยกเว้นกรณีที่ไม่ต้อง call back ก็คือเป็นพวกเช็คขีดคอมหรือพวก draft สั่งจ่ายเจ้าของบัญชีแบบขีดคอม account payee only อะไรประมาณเนี้ยที่พี่พิมพ์เข้าใจนะ
อืม ค่ะ
จะมีอะไรเสริมไหมคะคุณหมี
ก็คืออธิบายพี่ปูก่อนสาเหตุที่เราต้องคุยกันเรื่องนี้เพราะว่า
ผู้ช่วย อืม จ้ะ
ณตอนนี้ขั้นตอนของการมอบอำนาจยังมีหลายสาขาที่ยังทำผิดอยู่
อ่า
ยังไม่ได้เขียน confirm ว่าได้ติดต่อเจ้าของบัญชีแล้วหมีก็เลยยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกับพี่ปูอีกทีนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทำทุกวัน
อ่า ครั้งหนึ่งค่ะ อ่า
มันเป็นเรื่องต้องทำที่ทำทุกวันแล้วก็มันก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำผิดมันก็อยู่ในประเด็นที่ Audit เนี่ยเขาตรวจพบบ่อยก็เลยต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้หมีก็จะทบทวนให้ว่า
อืม ค่ะ
กรณีที่เป็นบุคคลธรรมดา 100,000 บาทหรือเทียบเท่าหรือมากกว่าเราต้องติดต่อเจ้าของบัญชี
อืม อืม
ก่อนถึงจะทำรายการแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือต้องยอดตั้งแต่
จ้ะ
500,000 บาทขึ้นไปแล้วเราก็ติดต่อเจ้าของบัญชีแล้วถึงจะทำรายการ
อา ค่ะ
ถามพี่ปูว่าถ้าติดต่อเจ้าของบัญชีไม่ได้ทำรายการได้ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะเพราะยังไม่ให้ทำเนาะตามระเบียบ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ การมอบอำนาจเนี่ยก็คือจะต้องให้ ABM BM ก็คือผู้อนุมัติเป็นคนมา
อืม ค่ะ
call back กับเจ้าของบัญชีต้องเป็นคนคนเดียวกัน
อา ค่ะ
แล้วก็ต้องเปิดหมายเลขโทรศัพท์จากในระบบของเราเท่านั้น
อา
เราจะไม่สอบถามจากผู้มอบฉันทะ
ผู้มอบ
นะคะอันนี้คือเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับลูกค้ามันจะเป็นความเสียหายในภาพรวมใหญ่นะคะ
อา จ้ะ
แล้วก็เวลาที่เรา confirm ลูกค้าแล้วให้เราเขียนหลังสลิปก็คือหมีต้องเขียนว่าได้รับการติดต่อจากเจ้าของบัญชีที่หมายเลขแล้วก็เวลาแล้วหมีก็ต้องลงนาม
อืม ค่ะ อา
มีหลายสาขาที่โทรติดต่อลูกค้าแต่ว่า
เออไม่ได้ลงนาม
ไม่ได้ลงนามนะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นความผิดอีกประเด็นหนึ่งนะคะ
อา
แล้วก็ถ้าสมมุติ เขาถอนแต่ว่า ทำรายการ cashier check ก็คือเป็นบุคคลคนเดียวกันอันนี้ก็ไม่ต้อง
อา ไม่ต้อง
confirm เพราะว่าเขาจ่ายชื่อบัญชีเขาเองหรือว่าเขาถอนจากชื่อเขาแล้วก็ไปเข้าชื่อเขา
อา จ้ะ
อันนี้ก็ไม่ต้อง confirm นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเติมพี่ปู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
อือฮึ
ใบถอนผู้มอบฉันทะ บางทีเขาเขียนตรงผู้รับเงิน กับตรงผู้มอบบางทีลูกค้าเขาก็หลง
อา
เขาไปเขียนเบอร์โทรศัพท์ตรงผู้รับเงินอันนี้สาขาเราก็มีความผิดไปละ
อา ค่ะ อา
คราวนี้เราก็เลยมาเน้นย้ำเรื่องการตรวจสอบสลิปใบถอนอีกทีหนึ่งพี่ปูตรวจตรงไหนบ้างเวลาที่ตรวจสลิปใบถอนพี่ปูตรวจตรงไหนบ้างคะ
อา ก็ดูให้ดีกว่าอาดูให้ดี ก็ตรวจ คู่ล่างอะค่ะผู้มอบอำนาจผู้อะไรเจ้าของบัญชีใช่ไหมผู้มอบอ่ะคู่กันข้างล่างเป็นผู้รับเงินกับผู้รับมอบ
เจ้าของบัญชี ผู้มอบค่ะ ผู้รับมอบฉันทะก็
ข้างหลังก็ต้องเขียนจดบัตรประชาชนของผู้รับมอบให้เรียบร้อยใช่
ให้เรียบร้อยเนาะก็คือก่อนอื่นต้องตรวจวันที่
เบอร์โทรใช่
ก่อนตรวจจำนวนเงินกับตัวอักษรตรงกันไหม
อ่า อ่า
แล้วก็ ถอดหน้ากากลูกค้าว่าใช่ตัวตนเดียวกันไหมแล้วก็ตรวจเอกสารให้เรียบร้อยแล้วก็ตรวจข้างหลังให้เรียบร้อยก่อนที่ลูกค้าจะไปนะเผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้แจ้งเขาก่อนที่จะทำรายการและก่อนที่ลูกค้าจะกลับไป
อ่า ใช่ ค่ะ อ่า
นะคะก็คือวันนี้เท่ากับเราคุยกัน2เรื่อง
ค่ะ
เรื่องการมอบฉันทะแล้วก็การตรวจสอบสลิปใบถอนที่ยังเป็นประเด็นความผิดเรื่อยๆอยู่เพราะบางทีตรวจด้วยสายตาลูกค้าเขียนผิดเราอาจจะมองไม่เห็นเขาเขียนเป็นเบอร์โทรศัพท์แต่จริงๆแล้วเขาต้องลงนามเนาะอันนี้ฝากพี่ปูไว้นะคะ
สลิป อืม ต้องลายเซ็นอ่าลง ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ปูใกล้สิ้นปีแล้วมีปัญหาอะไรในการทำงานบ้างไหมคะ
ก็ไม่มีปัญหาค่ะอยาก
อยากได้ลูกค้าเนาะอยากได้ลูกค้าประกันชีวิต
อ๋ออยากได้ลูกค้าอยากได้โบนัสเอาไม่ใช่ อยากได้ลูกค้า
ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะพี่ปูเดือนมกราเนาะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันใหม่
ค่ะ
อาจจะหยิบยกประเด็นที่เจอความผิดบ่อยๆมาคุยกันก็เป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติงานทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ได้ค่ะ
งั้นวันนี้ก็รบกวนเวลาพี่ปูประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ